สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ Bank of Indonesia นะครับหรือว่าธนาคารกลางของอินโดนีเซียได้ทำ คิว อี นะครับหรือว่าพิมพ์เงินเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของอินโดนีเซียนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายการดำเนินนโยบายทางด้านการคลังที่ขาดดุลนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในยามที่โควิดกำลังระบาดนะครับมีการประกาศว่าจะเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของ อินโดนีเซียนะครับในปริมาณ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านล้านรูเพียนะครับหรือว่า สองหมื่น เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับเดือนที่แล้วนะครับหลังจากที่มีการประกาศว่าจะทำ คิว อี นะครับค่าเงินรูเปียของอินโดนีเซียอ่อนค่าลงไป สองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่านักลงทุนนะครับกังวลใจเกี่ยวกับการเพิ่มปริมาณเงินรวมทั้งผลพวงของทางด้านเงินเฟ้อนะครับตั้งแต่ต้นปีมาถึงนี้นะครับค่าเงินรูเปียอ่อนค่ามากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับค่าเงินในภูมิภาคนะครับโดยอ่อนค่าลงไป หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเทียบกับเงินหยวนที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบดอลลาร์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Korean Won นะครับเงินวอนของเกาหลีอ่อนค่าลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์อินเดียรูปีนะครับอ่อนค่าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับอินโดนีเซียตอนนี้นะครับเจอคนติดโควิดอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย คนนะครับและมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หกพันสี่ร้อยสิบแปด คนครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ